สายแล้วนะคะ คุณแม่แม่ได้เมนูให้เด็กๆที่บ้านกันหรือยังคะ วันนี้คุณแม่ได้เมนูสปาเกตตี้ให้เด็กๆนะคะ มาดูวิธีทำสปาเกตตี้สูตรของคุณแม่กันเลยค่ะ อันนี้เราจะลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นในน้ำร้อนๆค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาเส้นขึ้นมาพักไว้ค่ะ ต่อด้วยการเจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่หมูสับนะคะ พอหมูสับใกล้จะสุกแล้วเราก็จะใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ไข่นี่แล้วแต่เราจะใส่เลยว่าเราจะใส่กี่ฟองนะคะ คุณแม่ก็ใส่รอบนี้สองฟองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะต่อด้วยอ่ะเป็นปลาหมึกลวกค่ะ อันนี้คุณแม่ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้ แล้วเราก็จะมาบีบน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ คุณแม่คิดว่าน้ำซอสมะเขือเทศนี่สำหรับคุณแม่เน้นประหยัดนะคะ เราก็จะซื้อเป็นแบบเป็นถุงค่ะ เป็นซองนะคะ ซึ่งซื้อได้จากร้านขายส่ง สีแดงนะคะ ห้างใหญ่ค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เพิ่มสีสันด้วยมะเขือเทศ ใส่ต้นหอม แล้วก็ใส่หอมหั่นลงไปค่ะ หอมหั่นท่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ ยังไงก็เอาลองไปทำให้เด็กๆทานดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ชอบทานเผ็ดนะคะ คุณแม่ก็จะปรุงรสด้วยพริกป่นน้ำตาลน้ำปลาอีกรอบนึงค่ะ รับรองแซ่บสะใจเลยค่ะ สำหรับคนชอบทานเผ็ดนะคะ บ๊ายบายค่ะ